อ่ะ สวัสดีครับนะท่านผู้ชมทั่วโลก แรงแรงมือนี่พอต้องแลคนเดิม มาใส่จากบอท่านผู้ชม แรงแรงมาหอดจอดรถยังพันได้ดับเครื่องรถเลย เดี๋ยว ปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์คือเก่านะครับเนาะมือนี้มาตะเวนบ่ต้องไปถ่าหกโมงหกหยังแล้ว บ้าก็ใส่เลย แต่ว่ามือนี้ก็เดี๋ยวก่อน อันนี้ก็ เออสี่โมงครึ่งครับ ใกล้สิห้าโมงแรงล่ะเดี๋ยวลุยเลย นี่ครับมาหอดบ้องหัน นี่ท่านผู้ชม นี่ครับนะเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันพร้อมพอทั้งเดือนคนเลยมาเบิ่งกันนะ นี่ท่านผู้ชม อ่า คู่ใจ นี่นะครับนะ หนึ่ง อืมหกห้าเจ็ดศูนย์ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นนี่นะครับเด้อ ก่อท่อรถพอต้องแลกับเข่าคักเข่าแน่ เออเข่าอุบาทอุเบียเนาะครับเนาะนี่ครับ เพิ่นจึงเลยจึงมาจุดเฟี้ยงครับจุดเฟี้ยงจุดผลไฟ เออมาเถียวก้อนเพิ่นบ่ท่านได้จุดเด้อครับเพิ่นจุดเฟี้ยงพุ่นใหม่ว่าท่านเบิดก็มีท่านผู้ชมอันนี้รอบๆปู่ขุนหาญนะครับเด้อ อันนี้คือรอบๆปู่ขุนหาญ พุ่นห้องน้ำครับ พุ่นห้องน้ำท่านผู้ชม มีนกตัวหนึ่งไปบิน นี่กับกระจกอยู่นั่น นี่นะครับ นี่นะครับปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ ผู้ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งใหญ่ อันนี้นะครับเด้อ นี่ ผู้ชมนี่นะปู่ขุนหาญ งวดที่แล้วก็ พอต้องแลคนเดิม ให้โชคให้ลาภท่านผู้ชม ย่างคักงวดที่แล้วมาที่นี่งวดนี้พอต้องแลก็สิมาตามต่อ เอองวดประจำวันที่สองพฤษภาคมพศสองพัน ไม่แม่นบอกก่อน สองบอกเออสองพศสองวันที่สองพฤษภาคมพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบหกเท่านั้นนะครับเนาะ อืมก็อย่าลืมปูเสียจัดให้อีกละงวดนี้ นะครับเนาะผมหวังว่า อืม ปูจัด อย่าลืม รถพอทองแล เออจะว่าสิเป็นยังไงนะครับเนาะรถพอทองแลแบบที่ให้คือเก่าบ่นะครับ คุณผู้ชม เอาแล้วบัดนี้ เอาแล้ว ท่านผู้ชม เห็นคือผมบ่ครับ โอ้ บ่ได้หรอแบบนี้ โอ้ยโอ้ย บ่ครับ ฮาด กูก็เอาคักเอาแน่ที่นี่บัดนี้ ท่านผู้ชม กล้าบ่เลยนี่ปานนี้เหรอ เปิดประตูให้พอท้องแลแต่ว่าล่มอยู่ครับอืมแต่ว่าล่มอยู่แต่ว่ามันบ่แม่นทางล่มที่ประตูสิมาเปิดนะครับเนาะ อ่ะปู อย่าตื่นอย่าท่วงพอท้องแลคนเดิม ไหนๆผมก็มาคารวะปู ไหนๆผมก็ต้องกลับบ้านมาขอโชคขอลาภกับปูไปท่านผู้ชม อืมเพิ่นเปิดประตูรับแล้วไปกับพร้อมพอท้องแลคนเดิมไป อืมเพิ่นเปิดประตูให้อย่างดีเพิ่นให้เกียรติพอท้องแลตอนนี้ อาดขอบคุณปูล่วงหน้านะครับเนาะอ่ะไปท่านผู้ชม ไปท่านผู้ชม โอ้ ฮะ แล้วก็เป็นการเถาะไปปู นะครับเด้อ เปิดประตู อืมต้อนรับพอท้องแลบางหัน เป็นไปได้ไงเด้งไดบัดที่นี่ ท่านผู้ชม เปลี่ยนไปได้ไงครับ เปิดประตูต้อนรับพอท้องแลปูขุนหาญปูศักดิ์สิทธิ์อืมงวดที่แล้วก็ให้เขาถล่มทลายนะครับเนาะ มื้อนี้พอท้องแลพา เอฟ ซี ทั่วโลกมาหาท่านขอโชคขอลาภวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเท่านั้นครับท่านไป ผมสิเข้าไปกราบคารวะนะครับเนาะ นี่ครับบริเวณ ปู่ขุนหาญ ผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะ นี่ครับ ไปท่านผู้ชม ไปกราบไปไหว้พร้อมกันกับพ่อทองแหล่คนเดิม แต่ตัวมู่เจ้า อ๋อ ทีนี้พ่อทองแหล่ ท่านผู้ชมมา เดี๋ยวผมตั้งหวยไล่ก่อน มากราบมาไหว้ขอพร้อมกัน อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชม อ่า เอฟ ซี พ่อทองแหล่ทั่วโลกนะครับเนาะมา มาที่นี่มากราบมาไหว้ พร้อมพ่อทองแหล่คนเดิมเนาะขอปู่ขุนหาญ งวดที่แล้วกะเพิ่นให้เขาเรียบร้อยแล้วบัดที่นี่ งวดประจำวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเท่านั้นท่านผู้ชมมา ขอเลขธูปกับเลขเซียมซี่สองอย่าง ปู่ขุนหาญผู้ยิ่งใหญ่ศักดิ์สิทธิ์พร้อมนะครับเนาะโอ้ย พ่อทองแลคนเดิมขอบคุณปู่อย่างครับ ที่ งวดที่แล้วให้ถล่มทลายปังปัง บอกว่าขอรถพอท้องแล เออว่ามันสิมีจังไดก็ปู่ขุนหาญหารก็จัดให้แล้วครับ ให้ผู้ขานะครับเนาะเออมีขนมนมเนย เออมีน้ำมี สารพัด สารพัดว่ามีหรอกครับมีพวกน้ำแดง นะท่านผู้ชมบัดนี้มาขอพร้อม เออพ่อทองแหล่คนเดิม เออขอโชคขอลาภ เออ งวดประจำวันที่อืมอืมอืมสองพฤษภาคม ไม่ บนหันคงเสียน้ำกันแล้ว เปิดประตูต้อนรับพอทั้งเดิมคนแหลครับ ขอบคุณปู แสดงว่า ถือชะตากับ พอท้องแลตัวนี้ปูนะครับเนาะ โอ้ ปูขุนหาญปูศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะ อย่ามาตื่นอย่ามาถ่วงผู้ขานะครับเด้อ อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขาพอทองแลมาดีมางาม เออมาหาปูบ่เคยขาดเนาะครับเนาะ มาหาปูบ่เคยขาด ทุกงวดแล้วล่ะไกลวันที่สิบหก หรือวันที่หนึ่งที่สองยังที่ผมก้าวไปเนาะครับเนาะ อ๋อปูเว้ยอย่าลืมได้อบัดจัดหนักๆโหลดปังๆนะครับเนาะ โอ้ฮ้อนแล้วผู้ชม ฮ้อน มาท่านผู้ชม มากราบมาขอพ่อพอทองแลคนเดิมนะครับเนาะ ปูคุณหาเลย นี่นะครับอย่าลืมเด้องวดประจำวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเท่านั้นให้ท่านผู้ชมเพิ่นได้โชคได้ลาภกับปูอีกนะครับเนาะ <coughs> เอฟ ซี ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม นะครับ มาคารวะท่านมาขอโชคขอลาภกับปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ นะครับเนาะ มาท่านผู้ชม มา มักไหว้พร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะมื้อนี้พอท้องแลคนเดิม พา เอฟ ซี ทั่วโลก มาขอโชคขอลาภกับปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ นะครับเนาะขอโชคขอลาภงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเท่านั้นปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ ผู้ขากับ เอฟ ซี ขอขอบคุณปู่ขุนหาญที่งวดที่ผ่านมานะครับเนาะให้เขา ทั้งเลขรถทั้งเลขเซียมซี่กับสารพัด ท่านผู้ชมคงได้โชคได้ลาภกับปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ เออบ่หลายกันหน่อยนะครับเนาะ งวดหน้านี่ งวดประจำวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกปู่ขุนหาญโปรดประทานเลขไทยรางวัลที่หนึ่งให้แก่ผู้ขาพอทองแลและ เอฟ ซี ผู้เพิ่นชมปูกับช่องพอทองแลคนเดิมอยู่นะครับเนาะจัดไปเพิ่นสามตัวตรงๆผู้ขามาขอเลขเซียมซี่กับเลขธูป สองอย่างครับเลขเซียมซี่กับเลขธูปสองอย่างงวดที่ผ่านมา ผู้ขาพอทองแลคนเดิมและ เอฟ ซี ทุกท่านขอขอบคุณปู่ขุนหาญ ผู้ศักดิ์สิทธิ์ มอบโชคมอบลาภให้แก่พวกผู้ขางวดที่ผ่านมา ก็หวังว่างวดหน้างวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเท่านั้น หวังว่าปู่ขุนหาญคงสิจัดให้ แก่พวกผู้ขาอีกนะครับเนาะสามตัวตรงๆเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวและสองตัว จัดมาปังๆให้มันดังคืองวดที่ผ่านมานะครับเนาะสาธุ นะปู มาที่นี่กะ พอท้องแลคนเดิมขอเชิญปูมาหยิบเลข ธูปนะครับเนาะ เลขธูปงวดที่แล้วกะเอ่อ หกเก้าหนึ่งกับหกเจ็ดแปดหกเจ็ดแปดนี่ เลขหนาเนาะครับเนาะโอเคเขาทั้งสามตัวตรงๆอ่ะปู นะมาหยิบให้ผู้ขาวันที่ สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกขอเชิญปู่ขุนหาญลงจากบัลลังก์ เออมาหยิบเลขธูปให้ผู้ขาพอทองแลคนเดิมเลขซี่หยิบมาเดียวครับเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเท่านั้นวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์จะ ท่าผู้ขาผมพอทองแลเบาเสียงดังสุดแล้วครับผมไม่ไงดอกอ่ะหยิบมาเดียวครับปู่เชิญครับท่านอันเดียว โอ้หยิบให้ยางไว้เลยครับเด้อ อ้าปูนี่ สุดยอดตัวนี้ปู่ขุนหาญ ทำการจุดทันทีนะครับท่านอืมเพิ่นให้แล้วก็สิจุดตัวเนาะ ปูอืม เนี่ยแตกซาซาเลยปูอืม ขอร่มนะปู อืม บ่มีร่มเด้นี่เฮียออกเฮียอย่างนี้นี่ขอบคุณมากขอบคุณปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ อืมผู้คากับ เจอปูนี่ละตั้งแต่ทำรายการมาตามศาลต่างๆที่เฮ็ดให้พอท้องแล อืม เห็นหรือก็ ขนขี้ลุกตลอดเนาะครับเนาะ อืม ดีกันแล้วครับไปกระตุ้นโรคไข้ไข้เก็บ หามันมี ปู่ขุนหาญมาจาดเลยก็สิควายย่านปู่ขุนหาญหนีไปแล้วครับเนาะอืม อ่ะจุดเราบัด แนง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 ปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างคัก อ่ะ มาที่นี่ปู่ มาเทียมซี่ได้ป่ะ โอ้เออมาหยิบเลขเซียมซี่ให้พวกข้าท่านผู้ชม เสียขอปู่ขุนหาญนี่บ่นี่คือเก่าบ่คือจังได เอาบ่เป็นอะไรก็ว่ากันไป ก็ รถสองคันคือเก่าล่ะปูมันสิมีบ่อยู่หันคือเก่าบ่เนี่ยแต่สะสะอัน ห้ากก หกหนึ่งศูนย์เจ็ดคือเก่าล่ะกับ มือนี้เอาน้องเล็กมามือนี้เอามอเตอร์ไซค์มาคันน้อยมาหกห้า เจ็ดศูนย์ คันที่มีทั้งสองคันกะทั้งสองคันกะให้โชคให้ลาภนะครับน้องงวดที่แล้วผมก็วางสิละเอาก็แล้วแต่ปูดอกเราได้ฟังซื้อกันมันสิมีกะ ผมพอต้องแลกะหยิบไปเบิ่งนะครับนะ ปูหยิบไปพอต้องแลเบิ่งนะอ่ะ ปูหยิบมาสามไม้ผมสิกระเย้าสามเถื่อ นะครับเนาะหยิบมาสามไม้ผมสิกระเย้าสามเถื่อเป็นเลขไทยวันที่หนึ่งวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบหกเท่านั้น เชิญครับปู หมายแรกครับเอ้า แนงแนงแนง หมายแรกเลขเซียมซี่ปู่ขุนหาญ ผู้ศักดิ์สิทธิ์เย็บให้ หกครับ หกอ่ะ หมายเลขหกปู ขอบคุณครับอ่ะต่อจากหมายเลขหกมาปู เออ เป็นเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเท่านั้นอ่ะเชิญครับท่านหมายที่สองเออ ดังนั้น ไม้ที่สองปู่ขุนหาญ ผู้ศักดิ์สิทธิ์ ศูนย์ครับ ศูนย์ ที่แรกไม้ได้หก อันนี้ได้ศูนย์ หรือตึงบ่ว่านี่ฮะ ปู คือวางสั้น เออคือว่าหกศูนย์สั้นเอ้า ไม้ที่สามไม้ตัดสินย่างคักของเลขไทยแล้วที่หนึ่งของปู่ขุนหาญเอ้าเชิญครับท่านไม้ที่สามเอ้า นั่งนั่งนั่ง ไม้ที่สามปู่ขุนหาญ หยิบเลขเซียนซี่ให้ สี่ครับ เอ่อหกศูนย์สี่ หกศูนย์สี่สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นเลขเซียนซี่ปู่ขุนหาญ หยิบไปท่านผู้ชม อืม พอทองแลคนเดิม งวดประจำวันที่สองพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก หกศูนย์สี่เอามาที่นี่ก็ทำมาเบิ่งเลขทูป มาเบิ่งเลขทูปน้ำกันแล้วก็ล่าตัว อยู่รัวบ่ได้ดอกครับปู่ขุนหาญ เปิดประตูให้พอท้องแลหรือว่างหันท่านผู้ชม อืมเดี๋ยวถ้าเบิ่งเลขทูปน้ำกัน ฮ้อนย่างคักท่านผู้ชม จะได้จะมาฮ้อนที่นี่ อากาศแบบนี้ เดี๋ยวนะครับด้า ไอ้ที่เบิดออกไป นะครับ เดี๋ยวใจเย็น มาที่นี่ก็ เบิ่ม ฮ้อนจนว่าเหี้ยเข่าตา แสบ โอ้ แสบ ขาข่อยอยู่ใส่ละเต้า เดี๋ยวครับข้าวเดียวเด้อ ห่วย โอ้ เดี๋ยวครับนะใจเย็น เดี๋ยวเสียบตายยังครับ เดี๋ยวนะครับเด้อ ถูกเป็นเสีย ธูปมันสีล่มนะ อย่าห้ามล่มนะ เดี๋ยวท่านผู้ชมเพิ่นสิบ่เห็นได้นะครับเนาะไป เดี๋ยวถามมาเบิ่งขอเราแค่แลน้ำมูนี่พร้อมพอต้องแล มา มาเบิ่งกันนะมีบ่ขอเราแค่แลอยู่นี่ นี่เด้อครับเด้อ ธูป ไม่สองตัวแล้วครับธูป เห็นนี่ยังบ่กันนะเบิ่งกันนะ น้ำมูนี่ ผมสิบ่ซอเบิ่งหลายดอกครับเพราะว่า เดี๋ยวเบิ่งแตะถ้วยแก้วกันนะ นี่ท่านผู้ชม นี่คือถ้วยแก้วปู่ขุนหาญนะครับเด้อ อ่ะผู้ใดเห็นจังใดก็คือจังซั่น งวดประจำวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเท่านั้นถ้วยแก้วปู่ขุนหาญเอ่อผู้ศักดิ์สิทธิ์ นะครับเด้อแคปไว้เด้อ นี่คือปู่ขุนหาญ นี่นะไปเบิ่งอันนี้ก็นะคือเห็นทำแมงทำแมง เบิ่งกันนะท่านผู้ชม ต้องเลียเห็นอย่างอยู่นี่ นะครับเด้ออยู่ในนี้ เอาให้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับเด้ออยู่ในหันนะครับเด้ออยู่ในอีหยังบุนี่ เห็นมันกลางเลย นี่ครับ นี่ครับ คือจังหานี่นะ คือจังเกตจังหาจังซีนะครับอยู่ในหันอ่ะ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับเบิ่งรับฟังเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวว่าหาชัดนะครับเด้อ อ่ะพอ อ่ะนี่แหละครับปู่ขุนหาญ เอ่อส่งกิจส่งหยังมา หาเพิ่นอืม มาขอโชคขอลาภวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเท่านั้นนะปู่ นี่นะครับเด้อปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาภช่องพ่อทองแหล่คนเดิม อืมครับท่านผู้ชมจังหวัดที่ผ่านมา เอ่อสิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมานะครับเนาะปู่ขุนหาญ อืมให้พวกผู้ขาถล่มทลายอ่ะ จักหนึ่งนาทีครับท่านผู้ชม นี่ก็สิหกโมงพอดีแล้วนี่ นะครับเนาะบ่กล้าอยู่ถึงปานนั้นดอกตับปานนี้ก็ยังเปิดประตูให้อยู่อืมที่ว่างได้สนะ ท่านผู้ชม นี่นะครับเด้อเบิ่ง เดี๋ยวจะมาเบิ่งเลขธูปน้ำกัน นิ่งนิ่งนิ่งมาเบิ่งเลขธูปมาเบิ่งเลขธูป นำกันก็ท่านผู้ชมคือเป็นจังสีอยู่ในใจพอทองแล่ เลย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 ครับ ไอ้ล่ะ อ่ะไม่ไว้แล้วครับท่านผู้ชม เลขธูปปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านผู้ชมแล้ว สี่ห้าหนึ่งครับ เลขธูปสี่ห้าหนึ่ง เออวันที่ สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเท่านั้น สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นนะครับเด้อเลขธูปสี่ห้าหนึ่ง แล้วก็เลขเซียมซีหกศูนย์สี่ นะครับเนาะให้เบิ่งเป็นแนวทางอ่ะท่านผู้ชมเพิ่นให้แล้วละอืมจูคุณหารคือแน่นอนได้ปะ เลขธูปสี่ห้าหนึ่งเด้อครับเด้อ นั่นละอ่ะให้ท่านผู้ชมแล้วละเป็นโชคเป็นลาภ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับเนาะอ่ะบัดที่นี่ก็สิพ่อแล้วละมั้ง ซองเบิ่งเขาเราแค่แลจักน้อยบรรยากาศจักน้อยก็สิลากลับไป อืมอืมอืม อืมอืมอืมก็พอทองแลคือเป็น นี่ครับบรรยากาศโอ้ยแถวพุ่นท่านผู้ชม พุ่น พุ่นจุดไฟจุดหยังใหม่ไหม อืมพุ่น ควน ควนมาหอดพี่ป่ะท่านผู้ชม นี่นะครับเด้อบรรยากาศ เสียงนกนกตัวนั้นนั่นมันไปเล่นอยู่กระจกซองหนาเออล่างหนาครับ มันไปกีกโอ้มันก็สิว่าหมู่เด้อบ่ท่านผู้ชมพูดพูดพูด มันก็สิว่าโอ้หมู่พวก มาจะได้บ่มันก็สิคิดเป็นซั่นตัวเนาะเดี๋ยว พูดนะครับพูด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  ห้องน้ำให้บ่ท่านผู้ชม เห็นห้องน้ำบ่นี่แหละครับ อืม ลืมให้เบิ่งแต่ซ้ำนี่ก็สิ นี่ละบัดที่นี่ก็ มาส่องเบิ่งบรรยากาศให้เบิ่งซื่อดอก อืมแล้วหมู่เจ้าสิวางไดเด้เด้ นะครับเนาะอืม เนาะ เดี๋ยวครับเด้อ นี่คือ รถคู่ใจพ่อทองแหล่คนเดิมตัว อืม บัดที่นี่ก็ไปบัดที่นี่ก็สิล่าตัวบัดนี้ ไปล่ากลับบัดที่นี่พ่อทองแหล่เออบ่ต้องไปฟังเสียงเลยเจ้า เฮ้ย หยอกจาดซ้ำนี่ก็จาดสิปู ท่านผู้ชม มีอยู่ที่จาดซ้ำนี่ อ่าจาดค่อยๆก็เป็นอ่ะ เดี๋ยวเราผู้ชมบ่เป็นหยังดอกเพิ่น นี่เพิ่นสิว่าให้แล้วล่ะซื้อๆดอกอ่ะไปพ่อละบัดที่นี่มาบัดที่นี่ท่านผู้ชม มาเบิ่งมาที่มาล่าได้บัด นะล่าพร้อมกัน เดี๋ยวก่อนเด้อครับเด้อ มาลา โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนตั้งกล้องอยู่นะก่อน ไปท่านผู้ชม ไปมาที่นี่พอท้องแรก็ล่าละไป ไปท่านผู้ชมไปกลับบ้าน เพิ่นให้เพิ่นหยังแล้วล่ะปู่ขุนหาญปู่ศักดิ์สิทธิ์ เอาละมื้อนี้เอามื้อนี้เอาแต่แต่เพียงซ้ำนี้พอท้องแลคนเดิม ก็สิลาท่านผู้ชมก็อย่าลืม กทรถพอทองแลคนเดิม เอ้ยยังนอ เออมื้อนี้เออพอเอาขั้นหน่อยมา เออไปก็ท่อรถพอทองแลคนเดิมแล้วก็อืม แม่นหยังนอกอท่อรถพอทองแลคนเดิมห้ากก ห้ากกหกหนึ่งศูนย์เจ็ด แล้วก็ห้ากกหนึ่งกับหยังนอกับเอออืม หก หกห้าหกห้าเจ็ดศูนย์นะครับเนาะ สำหรับงวดนี้ อย่าลืมอย่าพลาดผมกับศิวายุติหันคือเก่าครับท่านผู้ชมเอาเอาซ้ำนี้ละไป ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆเฮงๆนะครับเนาะรวยๆเฮงๆ อย่าสิมา ไข่มันได้คืองวดที่แล้วนะครับเนาะวันที่เออสองพฤษภาคม เออพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกขอให้ท่านผู้ชม โชคดีกับปู่ขุนหาญนะครับเนาะมื้อนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พอทองแลอย่างคักนะครับเนาะท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ตึงบ่บัดนี้ ครับ ไปแล้ว ท่านผู้ชม อยู่บ่ได้แล้วครับที่มาปิดประตูลัดพอทองแลงวดก่อนก็เปิดให้ งวดนี้ก็สิไม่ปิดประตูลัดอีกบ่บ่ลุงคุณหัน ผมขอร้องผมสิกลับบ้านกลับซองอย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขานะครับเด้อมื้อนี้ พอทองแลอ่อนย่อมทุกอย่างท่านผู้ชม ไปอยู่บ่ได้ละอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พอทองแลคนเดิมไปลุงคุณหัน จ้าครับผมสิกลับบ้านอย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขา สวัสดีครับอย่าลืม ปู่ขุนหาญพอทองแลคนเดิมไป